ก็เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved ในโปรเจกต์ Eternal นะครับผมก็สลับ part นี้เนี่ยเป็น part ที่สองนะครับผม ก็ผมก็ได้ไปฟาร์มอะไรมาเรียบร้อยครับผมฟาร์มมาเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมก็ พื้นที่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากครับผม ก็ไปหาฟาร์มกันมาอย่างยากลำบาก สำหรับวันนี้เนี่ยผมยังไม่เจอสัตว์ปีกที่ถูกใจเลยครับผม น่าเสียดายจริงๆ แล้วก็ผมว่าจะไปตามหาจับพวก Alpha Griffin ซะหน่อย อ่าข่าวดีก็คือผมได้ลง mod Godzilla Ark ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับ ก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยครับผมโอเค ไม่ใช่แค่นี้ครับผมที่เพิ่มมาครับก็จะเป็นพวก mod เหล่าไททานัสแล้วก็เมกากอซิล่าผมก็เพิ่มมาด้วยนะครับผม นี่ครับดู engram ได้เลยครับผม น่าจะเพิ่มมานะ ถ้าไม่ติดนี่แย่เลยครับ Atomic Fish Meat นี่ครับผม มันเอาไว้จับเจ้าก็อดซิลล่าครับผม ไม่ใช่ก็อดซิลล่า Ark นะครับผมเป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชันหนังเลยครับผม แล้วก็ Mega Godzilla Battery ด้วยครับผม Mothra Ball ก็มีครับผม ไม่ใช่ครับผมมันเป็น Mothra Snack ครับผม ก็คือต้องไปหาปลูกผักอะไรอย่างงี้ครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าจะ แท็กหาตัวที่ต้องการจับก่อนนะผมก็เป็น mod หนึ่งนะครับผมที่ช่วยเราได้เยอะขึ้นเลยครับผมเวลาเราจะตามหาสัตว์ที่เราต้องการ ก็น่าจะเป็น mod Creature Feeder Redux ครับผมก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับผมก็จะเป็นลิงก์เนาะก็ไปกดเข้าโหลดกันได้เลย วิธีใช้ครับผมกดชิปกับ เอฟ แปด ครับผม อ่าจะขึ้นเป็นหน้านี้ขึ้นมาครับผม โอเค ก็ มีสัตว์หลายตัวให้เรา เลือกจับครับผมตามที่ต้องการหรือว่าจะพิมพ์หาก็ได้สมมุติผมอยากจับ อ่า Midnight Shadow ผม อ่าพิมพ์แค่นี้พอไม่รู้เจอไหม ไม่เจอครับผม N I G T H อ่าเจอไหมเอ่ย แสดงว่ายังไม่เกิดนะผมโอเคงั้นก็เป็น พิมพ์ว่ากิฟฟินก็ได้อะกิฟ พิมพ์ถูกไหมเนี่ย กิฟฟินนะกิฟฟินพิมพ์ไป ทำไมไม่เจอเนี่ยเฮีย โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะไปตามหาจับ Midnight Shadow กันนะครับผม ตอนนี้อยากได้มากเลย ก็ ยังไม่เจอมันสักทีหนึ่งเลยครับผม ผมว่าจะไปหาจับด้วยตนเองอยู่ ก่อนอื่นนี่ผมต้องหาของคราฟไอ้นี่ให้ได้ก่อน มันกินในนี่ครับผม Eternal Prime Meat ครับ นี่ครับ ใช้หัวใจห้าอันนะผม แล้วก็ ดี เอ็น เอ ห้าอัน แล้วก็ เนื้อพาม สิบอันนะผม ก็ขาด Dino Heart อีกหนึ่งครับ โอ้โห ก็ ผมมีของนะครับผม อันนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรอ่ะ เป็นขวานนะครับผม เป็นขวานคิตตันเนาะ พอผมเอาไอ้ขวานพวกนี้เนี่ยไปย่อย มันจะให้พวกคิตตันนี่มาหลายหมื่นนะผม ก็ได้จากการล่ามา นี่ครับ ได้เหล็กมาเยอะมากครับ เอาไปย่อยเล่นครับผม แล้วก็ลูกดอกอะไรเงี้ยผมก็ได้ฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยผม ก็เป็นลูกดอกของ Eternal นะผม อ่า นี่ครับ ก็ ลูกดอกที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นลูกดอก Prime Poison Arrow ครับผม ก็ใช้ Alpha Poison Arrow ประมาณ สิบ ลูกต่อการครับ หนึ่ง ลูกครับผม แล้วก็ Taming Potion หก ขวด Green Crystal สิบ ชิ้นนะผม ก็ ของครับก็ไม่ค่อยยากครับเท่าไหร่ครับผม พอทำได้ผมไม่เกินความสามารถ <coughs> ก็ถ้า เสียงผมมันเบาไปก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก็ พูดเยอะเลยแบบเสียงแหบครับผมช่วงนี้ โอเค เราก็จะไปตามหาจับ ตัวที่บินได้ก่อนเลยแล้วกัน ยังไม่มีเลยวันนี้เนี่ย ว่าแต่ไอ้ ไอ้นี้มันใช้ไงวะ เฮ้ย รู้ว่าผมค้ามาผิดอันวะ มันมีของ Eternal อยู่นะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ผมน่าจะค้ามาผิดอันนะคุณผู้ชม จริงด้วยครับ ผมค้ามาผิดอัน ใช้ โอ้โห สิบอันเลยเหรอ โอ้โห งั้นไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้เราก็ขี่ raptor ไปก่อนเลยก็ได้ raptor จาก part ก่อน ขอไอ้นี่แป๊บนึง ปิดแสงก่อน ผมปิดไปแล้วนะ ทำไมมันยังจ้าอยู่เลยเนี่ย เจอผีเสื้อบ่อยมากครับผม แถวๆนี้เนี่ย รู้ว่าผมจะจับผีเสื้อดีเนี่ย เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าผมจับผีเสื้อ มันกินของไม่ยากนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค มีเคียวคิดตันอยู่ว่าผม ไม่ต้องกลัวครับ ฟาร์มได้เยอะมหาศาลแน่นอน โอ้โห แหลกเลยครับ ฟาร์มดีจนแหลก เอ้ย Alpha raptor เฮ้ย raptor กูไปไหนอะ raptor กูไปไหน อ๋อ อยู่นู่น มันไปนู่นได้ไงเนี่ย เฮ้ย กลับมา โอ้วิ่งช้าเลยครับ ต้องฆ่าตัวนี้ครับผมไม่ได้ครับ เราจะปล่อยให้มันอาละวาดแบบนี้ไม่ได้ มานี่ อย่ารังแกชาวบ้านเขาดิวะ มาสู้กับข้านี่มา เอ็งมาสู้กับข้า หนีครับผมโอ้โห มาสู้กันดิวะ ตายครับผมเรียบร้อย เอ้ย passive ลองใช้นี้ตีดิได้อะไรบ้าง อ๋อไม่เท่าไหร่ครับผม ทำไม raptor มึงขี้แบบนี้เนี่ย โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Poison Talon โอเคเอามาก่อน โอ้โห จะจับผีเสื้ออยู่ดีก็มีตัวอะไรมาวุ่นวายทั้งนั้นอะไรเนี่ย เออ ผมมี tracker อยู่นี่หว่าเอาใส่ให้สัตว์กินดิ จะได้เรียกสัตว์มาได้ มีไหมเอ่ย ตัวที่จับ passive แบบบินได้เนี่ย นี่ครับผมอาฮ่า เจอแล้วครับผม ตัวนี้แหละ เวลมีเวลสองร้อยแปดกับ เวลร้อยห้าสองเอาเวลสองร้อยแล้วกัน เอ้ย เอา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  โอ้โหเอ้ย เออ มีตัววุ่นวายครับผม ต้องเคลียร์ครับ โอ้โหจะจับซะหน่อยอดจับเลย หรือว่าผมต้องเคลียร์ไอ้อันโลตัวนี้น่ะ น่าต้องเคลียร์ผม โอ้ raptor ขี้รัวๆเลย เออหลับไปซะมึง เป็นไงล่ะ หาเรื่องให้ไอ้พวกนี้อาละวาด โอเคร้อนหายโกรธนะผมทีนี้เนี่ย เอามันเห็นผมครับ โอเคได้ไดโน ดี เอ็น เอ ครับผม มา โอเคหนีก่อนนะผมมันโกรธผมอยู่ตอนนี้ โอ้ยตรงนี้มีทางลงครับโอเคลงไปเลย รู้สึกว่าเวลจะขึ้นช้าไงไม่รู้ ผมไม่ปรับอะไรผิดวะเนี่ย Speed Costume ผมน่าจะเพิ่มมานะถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ไหม ใช่ครับผมผมเพิ่มมาจริงๆแต่ไม่ได้พกเหล็กติดตัวมาด้วย โอเคงั้นก็วิ่งกันยาวๆครับ ตอนนี้สองทุ่มโอ้โหทำไมยังสว่างจ้าอยู่เลยเนี่ย ว่าจะจับม้าซะหน่อยแต่มีตัววุ่นวายอย่างงี้ก็ไม่ได้ครับผม โอ้ตรงนู้น โอ้สไปโนอะไรเนี่ยสไปโนพิษครับ โอ้โห น่าจับว่ะ เออผมว่าเราควรจับสไปโนพิษสักตัวดีกว่าแต่ตอนนี้มันวุ่นวายอยู่ดิโอ้โหต้องเคลียร์ครับต้องเคลียร์ตัวรอบๆครับผมให้มันมากัดผมแทนครับ จะได้ไม่มีตัวอะไรไปตีมัน เออ โอเค โอเคให้มันไปตีคอยาวไปไอ้พวกเนี้ย เปิดแกมมาแล้วกันสว่างแล้ว เอ้ยมืดแล้วอะไรเนี่ยขี้ตลอดเลยโอ้โห Lightning Baryonyx โอ้ย โหดจังวะจับทั้งคู่เลยดีกว่าผมว่าโอเคลูกดอกน่าจะพอนะหวังว่านะจับสไปโนพิษก่อนผมว่า มันกัดไม่โดนเลยเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ให้หลับก่อนแล้วกัน เฮ้ยแมลงเลยอะ ออยชักบัก ไม่เอาไม่เอา ว่าจะหานกไอดอนธาตุซะหน่อย ธาตุอะไรก็ได้อะที่น่าสนใจอะ อันนี้ธาตุอะไรเอ่ยธาตุพิษนะผม อ่าวิหกร้อยได้อยู่ครับโอเคงั้นจับไปตรงนี้เลย แรปเตอร์ขึ้นไปหน่อยดิ โอ้ขึ้นไม่ได้ครับอะไรเนี่ย เฮ้ยมีรังผึ้งครับคุณผู้ชม อ่าเอาที่แบบเนี้ย โอเคขโมยน้ำผึ้งมาเลยครับไม่รู้ว่ากี่นาทีมันจะเน่า โอเคสิบเก้านาทีน่าจะได้อยู่แหละ น้ำผึ้งนี่สำคัญมากครับผมเอาไว้ใช้ สำหรับ เลี้ยงดูลูกสัตว์ครับผม ก็คือเอาให้แนนนี่เนี่ยใช้เป็นพลังงานนะผมไว้คอยอิมปินลูกสัตว์ ตามการเจริญเติบโต อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห แมงปออะไรเนี่ย อิลิดากอนไฟครับ โอ้น่าจับไหมเนี่ย เดี๋ยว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  อยากจับว่ะมันกินอะไรเนี่ย โอเคกินเนื้อกินเนื้อได้ครับผมไอ้ตัวนี้ โอ้ยล่วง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  มึงจะไปไหนเนี่ยไอ้แรปเตอร์ โอเคเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีครับ อ่ะ ดี เอ็น เอ มา มันกินเนื้อได้เลย โอเคเนื้ออยู่ในตัวแรปเตอร์ เอาเนื้อแกะมาโอเคเนื้อแกะดีสุดครับ เรียบร้อยครับจับได้แล้ว โอเค ผมขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะ ไป craft speed costume มา โอเคมีท่าอะไรบ้าง โอ้ คุ้มง่ายด้วย คลิกซ้ายเป็นการกัดครับผม คลิกขวา พ่นสายฟ้าครับ โอ้ยแม็กมาซอไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องเคลียร์ผม แล้วไง ก็มาที่ ทีเดียวตายครับผม อ่ะอัดเลือดไปเลย เลือดไปสักห้าล้าน โอเค stamina หนึ่งขั้นที่เหลือ damage ครับ โอเค ยารีเลือดยังไม่มีเลยครับขอใช้ใช้ command แล้วกันขออนุญาตจริงๆโอเค ไป แท็กไว้เลยดูดิว่าขึ้นไหม โอเคขึ้นนะผม อ่ะผมลืมแล้วว่าผมจะ craft อะไรวะ อ๋อรู้ละ เหล็กนี่หว่าลืมลืมมาเหล็กมาเหล็กอยู่ไหนวะแองกิโลมั้ง โอเคครับพกมาสัก พันหก โอเคต้องการ speed สักห้าร้อย โอเค ใส่ไปครับ อ่าเร็วขึ้นนะผมโอ้ย กี่โมงเนี่ยตีสี่ครับ โอเค เวลาในเกมนะครับผมไม่ใช่ในชีวิตจริงครับ โอเค โหแมงปอนี่โหดจริงๆครับ โอ้นี่นกเควซออะไรเนี่ยธรรมดาครับ ตาย อีเทนอนอะไรเนี่ย Cursed Type วันนี้เนี่ยผมว่าจะจับ ไอตัวนี้สักตัวมาดีกว่า Eternal Alpha Dodo หรือไม่ก็ Eternal Dodo ก็ได้ครับผมนี่ครับมันออกไข่ เอา โอ้โหเอ้ยตายเลยอะไรวะ ลงจอดเลย เก็บไข่มาไข่มันใช้ประโยชน์ได้ โอ้ยหล่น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 ทำไมหล่นนะ ตายแล้วครับตัวหนึ่ง โอเคตายหมดแล้วครับ โอ้นี่ครับผมถ้าล่าเรื่อยๆเนี่ยก็จะให้ไอ้พวกขวัญ ของมอสมาครับผม โอเคกินเลยยา เอ็ก พี อะไรกินไปเลย เอากิบเบิลมาด้วยโอเค อยากเจอกิฟฟินเออทำไมไม่มีให้เนี่ย กิฟฟินเนี่ยมีได้ไหม ดูดิว่ามีไหมเนี่ย โอ้ยพลอยซันไปพิมพ์หา โอ้ทำไมมีแค่นี้เองอะ อะไรเนี่ย ทำไมเหมือนสัตว์มันไม่ค่อยเกิดเลยอะผมต้องไปปรับอัตราการเกิดให้เยอะขึ้นละแบบนี้ ปิดแกมมาก่อนโอเคสว่างเช้าแล้ว โอเคกดเข้ามาหน้านี้รอแป๊บหนึ่ง รอให้มันโหลด มีเอนเชียนนะครับผมโอ้โห เออกาบ่อยมีไหมวะอยากล่าซะหน่อยไอ หมอไอหนอนนั่นอะไอหนอนดินอะไรอะ เออพิมพ์หาหน่อย พิมพ์ว่ากาจะเจอไหมเนี่ย ไม่เจอครับ แล้วไม่รู้ว่ามันพิมพ์ไงเนี่ยไอกาบ่อยเนี่ย อืม อ่ามีมังกรเนี่ยนะครับผม เป็นมังกรน้ำแข็งครับโอเคไว้ก่อนแล้วกันไอ้พวกเนี้ย หาจับสัตว์ที่มันน่าสนใจหน่อยเออหรือว่าผมจะไปเมืองหิมะดีไปเมืองหิมะก็ดีนะผมว่า เฮ้ย เมื่อกี้แหลกครับผมตกน้ำเก็บฟิน ไหนไม่มีเลยวะเนี่ยอยากได้เก็บฟินสักตัวหนึ่งอู้แรดไรเนี่ยสี อย่างสวยแรดอัลฟาครับ แต่อยากได้สัตว์ปีกอะตอนเนี้ยอยากได้สัตว์ปีกมาหลายๆตัวเลย ไปรังไวเวิร์นดีไหมเนี่ยไปขโมยไข่ไวเวิร์นมาซะหน่อยเออผมว่าก็น่าสนใจนะไปขโมยไข่ไวเวิร์นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะรังมันจะอยู่ด้านขวาผมโอเคบินไปยาวเลยครับ โอเคถึงแล้วครับ ระหว่างขโมยนี่หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาตีผมนะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำมาเลย โอเคได้กำมะถันมาครับ อันนี้เป็นไข่ไอซ์ไวเวิร์นโลเจ็ดร้อยยี่อ่ะเก็บมาก่อนก็ดีไม่เสียหายเลย โอเค มีอีกลังไหมลังนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีครับผมโอ้โห ไหนวะข้างบนมีไหมเอ่ย เอ้าไม่ใช่คนละร่องกันในเวรเอ้ย ค่อยๆหาผม ถ้าเจอแบบไข่ธาตุหรือว่า เป็นของไวเวิร์นธาตุไหนเนี่ย ก็โชคดีครับผม แต่ส่วนใหญ่นี่จะเจอแต่พวกไข่แบบ official ครับผม ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ โอ้ไม่มีเลยเอ้ยนี่ครับเจอแล้วเจอแล้วนี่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  โอ้อุ้ยเวลพันสาม เอาเลย โอเคขโมยมาเลย โอ้โหเอาตาย โลสองร้อยครับแมวแมวแมวโลสองร้อยแมวอันนี้โอเคเก็บไปแล้วลืมลืม โอเควับกลับบ้าน ปิดแกมมาด้วย สว่างแล้ว ง่วงครับผม <laughs> เออหรือว่าดีไม่ดีผมอาจจะจับก็อดซิลล่าก่อนดีเนี่ย ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ โอเคน้ำผึ้งลืมไปเลยว่า ต้องเอาให้แนนนี่นี่หว่าเอาไว้คอยเลี้ยงลูกสัตว์ อยู่ไหนวะนี่ไงเหมือนจะเน่า โอเคแต่ยังไม่เน่า แล้วก็ใส่พวกเนื้ออะไรให้มันด้วย มันจะคอยให้พวก เนื้อสัตว์หรือก็หรือไม่ก็พวกนมอะไรเงี้ยให้ลูกสัตว์กินครับ โอเคอันนี้คือรังที่ไว้ใช้ฟักไข่พวกลูกมังกรนะผมก็วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่กดเปิดไอ้เนี่ยผมแต่นี่ผมเปิดไปละแล้วก็ลากใส่ครับผมแต่ว่า มันลากไม่ได้ผมเออผมลืมไปโทษที ให้โยนไข่ครับผมไปที่หน้ารังครับผมอ่า จากนั้นก็รอมันดูดเข้าไปครับ สักพักหนึ่งมันก็ดูดเข้าไป โอเค ระหว่างรอนี่ก็ไปดูของคราฟเกี่ยวกับก็อดซิลล่ากันหืมเยอะนะเนี่ย ใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้โพลิเมอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้ซีเมนต์ Chaos Ether คริสตัลเหล็ก น้ำมันโพลิเมอร์ แล้วก็ uranium dust ครับผม ถ้าจะทำไอ Chaos Ether นี่เราต้องมี Essence Equivalent Unstable Ether Uranium Dust โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย ใช้ Magnifying Glass ด้วย แล้วก็ Generic Artifact โอ้โห สงสัยผมว่า ผมว่าต้องไปตามหา Artifact สักหน่อยแล้วล่ะ อ่า ก็โอเคครับผม ตอนนี้ผม craft เสาสแกนสัตว์ของ Super Structure ได้แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยผมตายครับผม เพราะว่าผมต้องการฆ่าตัวตายครับผม ตัวละครผมมันมีบั๊กครับ นี่ครับผม ศพก็อยู่เนี่ยครับผม โอเค ผมก็มีอะไรจะบอกว่าผม เวลาเราตายเนี่ย ไม่ต้องไปบินหาศพนะครับผม เขามีวิธีใหม่กันแล้วนะครับผม ก็คือเครื่องวาร์ปเนี่ย ไม่ได้มีแค่ไว้วาร์ปอย่างเดียว มีไว้เก็บศพนะครับผม นี่ครับ หลายๆคนบอกใช้ไม่เป็นใช่ป่ะ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนนะผม ก็มันจะมี option หนึ่งที่สามารถดึงศพเราได้ผม โดยที่เราไม่ต้องไปบินหาเลย ก็คือเป็น option เนี้ยผม กดปุ๊บ อ่า เห็นไหม ของที่เราตายก็จะเข้ามาในตัวเราทันที นี่ครับ ไม่ยากเย็นนะผม ก็นำไปใช้ตามก็ได้นะครับผม โอเค ระหว่างทางที่ได้ไปล่าอะไรมาเนี่ยก็มีที่ขี่ดีๆมาหลายหลายอันเลย แต่ผมขอลองเอาไปย่อยดูว่ามันจะให้อะไรบ้าง ยังไม่เคยย่อยที่ขี่พวกนี้สักทีหนึ่ง โอเค อันนี้ย่อยด้วยไหม อันนี้ย่อยไม่ได้นี่หว่า โอเค ใส่ไป โอเคครับ ถ้าจำไม่ผิดที่ขี่พวกนี้นี่เวลาย่อยมันให้หัวใจนะ เนี่ยผมให้มาแปดอัน ดูนี้ดิ ให้มากี่อัน ให้มายี่สิบครับผม โอเค กดย่อยทั้งหมดเลย นี่ครับ ได้หัวใจมายี่สิบอันนะผม ดีไหมล่ะ เอาที่ขี่มาย่อย ตามจริงนี่ผมควรเก็บไว้นะ ไม่ได้เอามาย่อยอะไรแบบนี้นะ ไม่ควรเลยด้วยซ้ำ โอเค พวกของไหนที่เน่าได้นี่ผมก็จะไม่เก็บแล้วกัน ลืมตัวไปเลยว่าทำไมผมต้องเก็บด้วย อันนี้ kibble ก็ต้องแยกไว้ใน kibble โอเค แล้วก็ อันนี้ต้องเป็น potion ตู้เนี้ยตู้ข้างบน โอเค ใส่ไป นี่ อันนี้เป็น orb ว่ะ ก็นับว่าเป็น kibble แล้วกัน โอเค โอเค ก็ สำหรับใน part นี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็หาจับสัตว์ที่ไม่ <laughs> ไม่ได้ถูกใจเลยครับผม ไม่ถูกใจผมเลย สัตว์มันไม่ค่อยเกิดนะผม เดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะไปปรับให้มันมีอัตราการเกิดที่มากขึ้นนะครับผม โอเค แล้วคลิปหน้าเจอกันนะผม สวัสดีครับ